ภาพยนตร์เรื่อง Dream นะครับก็ถือว่าเป็น ภาพยนตร์สัญชาติเกาหลีนะครับที่มาแนวแบบ feel good สร้างแรงบันดาลใจเรื่องหนึ่งที่ผมดูแล้วรู้สึกแบบว่าชอบมากแล้วก็แบบว่าอยากจะมาแนะนำรวมไปถึงนะครับก็ได้มีไอดอลที่ผมชื่นชอบมากนะครับในการ เล่นหนังเรื่องนี้ด้วยใช่แล้วครับผมพูดถึง Park Seo-joon นั่นเอง คือ Park Seo-joon เนี่ยก็ถือว่าเป็น นักแสดง ชายเกาหลีนะที่ผมมองว่า หล่อคนหนึ่งแล้วก็เท่คนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะบทอีแทวอนคลาสหรือไม่ก็จะเป็นรักไหมคะเลขาคิมเนี่ย พี่แกก็ต่างแบบมีบุคลิกที่แม่งโคตรเท่โคตรสุขุมนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับโดยเขาเนี่ยได้รับบทเป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งนะครับที่สร้างข่าวฉาวนะครับจนทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นโค้ชให้กับนักฟุตบอลไร้บ้านนะครับซึ่งพวกเขาก็เล่นบอลกันไม่เป็นเลยนะครับผม แล้วก็อีกไม่กี่วันเนี่ยนักฟุตบอลไร้บ้านของเกาหลีเนี่ยก็ต้องไปแข่งที่ต่างประเทศใช่ไหมก็ทำให้โค้ชนะครับอย่าง Park Seo-joon เนี่ยก็พยายามที่จะเคี่ยวเข็นไอ้พวกนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับซึ่งก็ได้สร้างความปั่นป่วนความฮาแล้วก็แบบว่าความซึ้งอะไรของเรื่องนี้ไปด้วยนะสำหรับ Park Seo-joon ก็ถือว่าเป็นนักแสดงที่ผมปลื้มก็จริง เพราะว่ามันแบบมาเป็นนักฟุตบอลที่มาดเท่มาดสุขุมแต่บทที่ตลกแกก็เล่นได้แบบว่าขำก็มีขำบ้างอะเนาะ แต่ มันก็มีไอดอลอีกคนหนึ่งที่ผมชอบมากกว่าก็คือ IU ของผมนั่นเองนะครับผม เอาจริงนะผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ผมปลื้ม IU มาตั้งแต่ดู Hotel Del Luna เลยก็ว่าได้ ก็ทำให้แบบผมเนี่ยติดตามผลงาน IU แบบไม่ว่าจะเป็นการแสดงเรื่องแรกแบบไปจนถึง การที่นางเนี่ยมาเล่นเรื่อง Dream นี่แหละครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่า โอ้โหครั้งแรกที่นางโผล่มานี่รู้สึกว่าแบบ ผมแม่งยิ้มไม่หยุดเลยว่ะ <laughs> นางแม่งมาแบบแนวสดใสน่ารักมากนะครับผม แต่เรื่องแล้วเนี่ยนางเป็นคนหนึ่งที่แม่งโคตรจะปากแจ๋วคนหนึ่งเลยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างสีสันให้กับหนังเรื่องนี้เป็นอย่างดีโดยนางเนี่ยก็ได้รับบทเป็นผู้ที่ทำสารคดีนะครับให้กับเรื่องต่างๆที่ได้อย่างออกมาแบบซาบซึ้งกินใจนะครับผมซึ่ง ก็อย่างที่เจ๊ไอยูว่าแหละแกก็พยายามที่จะแบบปั้นหน้ายิ้มให้กับคนอื่นในขณะที่ ตัวตนที่แท้จริงของนางเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมาเป็นคนที่มั่นใจเกินเหตุรวมไปถึงเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแซ่บหลายเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็น character ที่มันหลากหลายดีนะแล้วก็การแสดงของ IU นี่ก็ถือว่าพัฒนาไปไกลริบลิ่ว แต่ผมถามว่า ทั้ง Park Seo-joon และไอยูเนี่ย ถือว่าเป็นตัวแบกของเรื่องนี้ไหมผมตอบเลยว่าไม่ได้แบบเป็นตัวแบกขนาดนั้นเพราะว่าตัวละครสมทบที่รับบทคนไร้บ้านทั้งหลายเนี่ยคือพวกเขามี story ในการเล่าเรื่องเป็นของตัวเองด้วยเนี่ยมันทำให้พวกเขาเนี่ยเด่นพอๆกันเลยนะครับผมมันทำให้แบบ การกระจายบทเนี่ยทั่วถึงมากอันนี้ก็ต้องขอชมมากเลยนะครับผม มันทำให้แบบหนังเรื่องนี้มันไม่ได้แบบทำให้ไอยูกับ Park Seo-joon เป็นจุดศูนย์กลางแต่เป็นหนังที่แบบเจาะลึกเกี่ยวกับชีวิตของพวกคนไร้บ้านได้เป็นอย่างดี นั่นแหละครับและจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นการสอนชีวิตให้กับคนอย่างผมด้วยนะเพราะว่าบางคนเนี่ย ไร้บ้านไม่มีบ้านให้อยู่บางคนชีวิตโคตรจนบางคนที่ก็แบบ เกิดมาก็รวยอยู่แล้วแต่ก็ทำตัวเองจนทำให้แบบตัวเองเนี่ยกลายเป็นคนไร้บ้าน คือมันหลากหลายมากเว้ยเพราะว่าชีวิตในแต่ละคนเนี่ย มีทั้ง สูงสุดสู่สามัญหรือบางคนแย่ก็คือแย่ไปเลยนะครับผมพวกเขาเนี่ยแทบจะไม่มีกำลังใจในการใช้ชีวิต จนกระทั่งเนี่ยพวกเขาก็ได้รับโอกาสในการเล่นฟุตบอลไร้บ้าน ซึ่งมันเป็นโอกาสเดียวที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถกลับคืนสู่สังคมได้อีกครั้งหนึ่งและทำให้เขาแบบ สร้างตัวตนใหม่ที่ดีกว่า เดิมได้นะครับผมซึ่ง ตอนที่ไปแข่งเนี่ยคือพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าจะชนะแต่พวกเขาเนี่ย คาดหวังแค่ไปเข้าร่วมเพราะว่าไอ้พวกแบบ ไอ้ฟุตบอลคนไร้บ้านที่อยู่ในต่างประเทศแม่งก็โคตรจะโหดชิบหายคือมึงแน่ใจใช่ไหมว่าพวกมึงไร้บ้านกันจริงๆอ่ะ <laughs> มึงแม่งเล่นโคตรเก่งเลยเว้ย แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่มันรู้สึกว่าหนังเกาหลีเนี่ยพยายามที่จะแซะทีมชาติเกาหลีอ่ะก็คือช่วงที่แบบว่า ทีมเกาหลีไร้บ้านเนี่ยก็ได้แบบว่าเชิญพวกนักเตะของบราซิล2คนเนี่ยแหละที่มาแข่งแล้วมันก็แบบชนะไปอ่ะเนาะซึ่งไอตอนที่ชนะ ไอคนที่มาเชียร์กลับไม่ชอบเนาะเพราะว่ามันเป็นการแบบเหมือนโกงมากกว่าไงแบบเฮ้ยเกาหลีแม่งมันไม่พยายามเลยว่ะซึ่งมันเหมือนเป็นการแซะทีมชาติเกาหลีในฟุตบอลโลกปี 2002 เนาะที่แบบทีมชาติเกาหลีพยายามแบบ โกงพวกอิตาลีแบบเล่นแบบใส่ไม่ยั้งแบบเตะก้านคอนู่นนี่นั่นอ่ะเหมือนแบบ เล่นคนมากกว่าเล่นบอลแล้วสุดท้ายเป็นไงเกาหลีชนะเข้ารอบส่วนอิตาลีตกรอบมันเป็นความบอบช้ำอย่างหนึ่งของคนอิตาลีที่ทำให้แบบเกลียดคนเกาหลีไปอีกนานแสนนานเลยซึ่งก็ไม่เป็นไรครับเพราะหนังเกาหลีแม่งแซะตัวเองเรียบร้อย อันนี้มันเป็นความรู้สึกของผมนะอาจคนอื่นอาจจะแบบมองยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าสำหรับผมอะ แว็บแรกขึ้นมาในหัวนี่คือเฮ้ยเป็นการแซะทีมชาติตัวเองในฟุตบอลโลก 2002 ป่าวะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ แต่พอหลังจากนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบเอ้ยคนเกาหลีมันต้องเริ่มแบบว่าต้องสู้ด้วยตัวเองแล้วว่ะถึงแม้ว่าไปเจอกับ ทีมชาติที่แม่งแข็งแกร่งกว่าแบบไม่มีทางสู้ได้แต่ถ้าแบบเอ้ยพวกเราแม่งแบบฮึดสู้แบบใจสู้ขึ้นมาเองจริงๆอ่ะ คืออย่างน้อยเนี่ยคนแม่งก็ตามเชียร์มากขึ้นแบบเอาใจช่วยมากขึ้นเป็นผมก็แบบเอาใจช่วยเหมือนกันนะอ่ะถึงแม้ว่าแบบจะสู้ไม่ได้แต่อย่างน้อยอ่ะ มันก็แบบอ่ะยิงสักลูกนึงแม่งก็ยังดีอ่ะมันเป็นความฟีลกู๊ดอะไรที่มันแบบว่า <laughs> มันรู้สึกดีอ่ะเนาะ <laughs> นั่นแหละครับมันเป็นสิ่งที่แบบหนังแม่งพยายามสอนมาแบบ2อย่างก็คือ1พยายามอย่าด้อยค่าตัวเองเพราะว่ามีคนอื่นที่แม่งแย่กว่าเรา แต่ว่าชีวิตที่ตกต่ำในแต่ละคนอ่ะมันสามารถมีจุดที่แบบว่าได้รับโอกาสที่2อีกครั้ง และข้อ2คือการใช้ชีวิตของเราอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าจะยอมแพ้เสมอไปแต่ถ้าเราฮึดสู้ขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็สามารถทำให้แบบว่าตัวเราเนี่ยก็ได้แบบว่ามีชีวิตที่ดีกว่าเดิมมีคนคอยสนับสนุนเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งซึ่งตัวผมเนี่ยก็ไม่รู้ดิอาจจะช่วงนี้หรือช่วงก่อนหน้านั้นนะผมอาจจะมีชีวิตที่แบบด้อยค่าตัวเองรู้สึกแบบเครียดรู้สึกอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ผมอ่ะ พยายามลองสู้แม่งสักตั้งหนึ่งและสุดท้ายอ่ะคนที่มาดูคลิปนี้หรือคนที่มาดูคลิปช่องของผมเนี่ย ก็ต่างจะเอาใจช่วยเนาะแบบบางคนนี่ถึงขั้นแบบนับถือความใจสู้ของผมเลยก็ว่าได้ผมก็เลยแบบว่ามีกำลังใจในการ ใช้ชีวิตต่อไปนั่นเองนะครับผมซึ่งเรื่องนี้ผมก็ให้ประมาณ8เต็ม10นะครับก็นั่นนะครับก็ถือว่า มันเป็นหนัง Netflix ที่ผมพยายามจะนำเสนอและอีกอย่างคือเป็นหนังที่ IU แฟนของผมนะครับเป็นคนเล่นแต่ตอนนี้ไม่ใช่แฟนนะเพราะว่า IU ไปเดทกับอีจองซอกเรียบร้อยแล้วว่า <laughs> โคตรเจ็บเลยอะมึง <laughs> คือก็โอเคครับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับผมมีอะไรก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันใน ใต้คอมเมนต์นี้นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบาย